เมื่อพายุผ่านไป ทุกอย่างก็สดใส ขึ้นมา
เมฆที่ครึ้มบนฟ้าถึงวันต้องจางหาย ที่เคยอึมครึมมานาน ก็เป็นวันวานให้ลืมไป ได้มีรอยยิ้มอีกครั้งในใจของเรา คนที่คิดต่างกัน ก็จับมือกันเพื่อวันใหม่
มีความทุกข์ที่ไหนทุกคนช่วยแบ่งเบา
ทุกคนก็คือพี่น้อง อยู่ในชายคาของบ้านเรา แผ่นดินเดียวกันไม่ใช่คนอื่นคนไกล
พรุ่งนี้ ต้องดีกว่า ถ้าเรารวมใจกัน
ร่องรอยเรื่องจากเมื่อวานเลิกแล้วลืมมันไป
ให้รู้รักสามัคคีพี่น้องเราคนไทย
ต่างกันไม่เป็นไรหากใจคิดดี
บ้านที่เราอยู่มา ก็ได้เวลาต้องช่วยกัน
ช่วยกันซ่อมให้สวยได้นอนได้อยู่ดี
รวมแรงด้วยมือคนไทย
และด้วยกำลังที่เรามี
จะเป็นคนดี จะสามัคคีตลอดไป
พรุ่งนี้ ต้องดีกว่า ถ้าเรารวมใจกัน ร่องรอยเรื่องจากเมื่อวานเลิกแล้วลืมมันไป ให้รู้รักสามัคคีพี่น้องเราคนไทย ต่างกันไม่เป็นไรหากใจคิดดี พรุ่งนี้ ต้องดีกว่า ถ้าเรารวมใจกัน ร่องรอยเรื่องจากเมื่อวานเลิกแล้วลืมมันไป ให้รู้รักสามัคคีพี่น้องเราคนไทย ต่างกันไม่เป็นไรหากใจคิดดี พรุ่งนี้ต้องดีกว่า ถ้าเรารวมใจกัน ร่องรอยเรื่องจากเมื่อวานเลิกแล้วลืมมันไป ให้รู้รักสามัคคีพี่น้องเราคนไทย ต่างกันไม่เป็นไรหากใจคิดดี ต่างกันไม่เป็นไร หากใจคิดดี
คือว่าให้พวกเราก่อนจะถึงพนักงานอัยการศาลให้มีการ พูดคุยกันก่อนถ่วงดุลไว้ก่อนนะครับไม่ให้รถเร็วเกินไปนะครับ
กลุ่มปฏิรูปการศึกษานะครับผม กลุ่มปฏิรูปการศึกษาข้อที่หนึ่งนะครับ ผู้ให้ใส่ใจ กับเด็กนักเรียน ให้มากหน่อยนะครับ พ่อแม่พี่น้องเห็นนำบ่ครับตอนนี้ครับผม เพราะว่าการสอดคล้องระหว่างครูกับนักเรียนตอนนี้ก็เป็นระดับปริญญาตรีปริญญาโท การความรู้การศึกษาเป็นเกินนักเรียนนะครับผมคิดว่าในความคิดของผมนะครับ การระบบการเรียนการสอนก็ ดีกว่านักเรียนก็เลยการเป็นการขาดเขินนะครับผม
ละเอียดต่างๆเนาะครับรายละเอียดต่างๆด้านเศรษฐกิจเนาะครับ รายละเอียดต่างๆก็คือ มันแยกมาเนาะครับมียางพาราเนาะครับทางกลุ่มผมจะได้ราคายาง70 บาทอย่างที่เนาะครับ อันนี้ราคา อ้อยเนาะครับ อ้อยก็จะได้ตันละ1,200เนาะครับอันนี้เสนอเนาะครับเสนอขึ้นไปหา ผู้ร่างกฎหมายเนาะครับคือเข้าเนาะครับเข้ากัน ตันละ20,000เนาะครับราคาขายแล้วก็เข้า เหนียวนี่ก็16,000 บาทเนาะครับ สำหรับ เป็นมันสำปะหลังก็จะได้กิโลละ3 บาท ให้แทงเอาอยู่ได้เลยเนาะครับราคาปุ๋ยเนาะครับอยากให้ลดลงเนาะครับไม่อยากให้แพงตัวนี้เนาะครับอันนี้คือด้าน เศรษฐกิจเนาะครับ
ก็ต้องการให้สื่อมวลชนนำเสนอประเพณีวัฒนธรรมของไทย ให้มากขึ้น ก็คือว่าสี่ภาคเหนืออีสานกลางใต้ วัฒนธรรมเขาเนี่ยมันมีอยู่แต่ว่า เขาบ่มีการนำเสนอทางโทรทัศน์อยากให้มีสัก1 ชั่วโมงต่อหนึ่งช่องอย่างนี้นะฮะต่อวัน ก็เด็กน้อยเขาต่อไปสิไหว้พ่อไหว้แม่ก็เป็นแล้วนะครับวัฒนธรรมมันก็เสื่อมโทรมลง